วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับก็เพิ่งจบไปเมื่อวานนี้เองครับไทยลีกที่ว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราไปเยือนกับนครปฐม นครปฐมแล้วเราก็บุกชนะนครปฐมมาหนึ่งประตูต่อสองแบบที่ว่าหายใจไม่ทั่วท้องเรื่องเกมวันที่เราชนะนครปฐมนี่ ก็เราก็ยังคงเล่นรูปแบบเดิมอยู่นะครับก็คือด้วยระบบ สี่ สี่ สอง แล้วก็ใช้วิธีตั้งรับโต้กลับเร็วเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราปรับปรุงได้ดีขึ้นก็คือการตั้งเตะมุมตั้งเตะมุมวันนี้เราได้มาหนึ่งลูกจากเบอร์สิบเอ็ดก็คือเวโรโซนะครับตัวฟิลิเป้เวโรโซ ฟิลิเป้เวโรโซเนี่ยจากแมตช์ที่เล่นกับเทโรเนี่ยไม่เอาอ่าวันนี้กลับมาปรับสภาพปรับตัวได้ดีครับแล้วก็สร้างแรงจูงใจแล้วก็ เหมือนพยายามจะปรับตัวให้เข้าไทยลีกนะครับโดยที่โดยมีกำลัง support สำคัญนี้ก็คือบิลโรซิมาบิลโรซิมานี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมต้องใช้คำว่า เขาใช้ประสบการณ์นะครับ ด้วยวัยที่ เยอะขนาดนั้นแล้วก็รูปร่าง ใหญ่แล้วก็ออกจะท้วมนิดๆนี่เขาสามารถวิ่งได้ตลอด เก้าสิบ นาที ใน เก้าสิบ นาทีนี่เขาไม่ว่าจะไปยืนอยู่ตำแหน่งไหนถ้าไม่มีตัวประกบเขาก็ชิบหายอย่างเดียวครับทีมตรงข้ามนั่นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นแล้วว่าคือบิลโรซิมาเนี่ย ณตอนนี้เราเราเราพึ่งพาบิลโรซิมามากแล้วบิลโรซิมาก็ เขาเรียกว่าอะไรใช้ความเก๋าเอาตัวเองให้เป็นประโยชน์ขณะเดียวกันเบอร์สิบเอ็ด เฟลิเป้เนี่ยเขาเขาใช้ความเร็วให้ตัวเองเป็นประโยชน์แล้วก็เพียงแต่ว่า ต้องต้องเอาทักษะและความมั่นใจเนี่ยกลับมาให้ได้ถ้ากลับมาได้ปรับตัวได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เขาจะ ยืนยาวๆหรือว่าเซ็นยาวๆกับสโมสรก็จะมีนะครับเพราะว่าอันนี้เราต้องดูเป็นนัดๆไปนะครับตอนนี้เราจะมาพูดถึงเกมวันพุธที่ยี่สิบเนี่ยเวลาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะเพราะว่ามันยังไม่ประกาศบางครั้งแรกครั้งแรกก็สิบแปดนาฬิกาครั้งแรกก็อีกมาอีกทีก็ยี่สิบบางครั้งก็เป็นสิบเก้าโอ้โหออกมาสามข่าวผมไม่รู้เรื่องเลย คือแข่งวันนี้วันพุธที่ยี่สิบแน่นอน ให้เพื่อนๆเนี่ยไปติดตามหน้าเพจสโมสรเอาว่ามันเป็นยังไงแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกม นัดล่าสุดที่ตัวสุรินทร์ ซิตี้เนี่ยนะครับเขา เขาเปิดบ้านแล้วชนะนครราชสีมา ยูไนเต็ดนะถ้าจำไม่ผิดสี่ประตูต่อสามซึ่งไปนั่งดูเกมยาวๆเลยผมไปนั่งดู เกมของเขาใน Facebook หน้าเพจเพจหลักของสโมสรเขาอ่ะพอไปนั่งดูมาบอกโอ้ คือพอเห็นสุรินทร์เล่นอย่างเงี้ยผมก็สบายใจเพราะผมก็เกรงว่าตัวสุรินทร์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับไอไอ ไอโรงเรียนบาซินอ่ะใครใครเคยดูบอลไอ ที่ของช่องเจ็ดมั่งที่บอลบาไอโรงเรียนบาซินเนี่ยนะที่ได้แชมป์เอ่อโดยโดยปราบ แชมป์ในกรุงเทพไปทั้งหมดโรงเรียนกรุงเทพคิดตรงคิดเตียนอะไรหอหอวางอะไรที่ว่าเก่งๆนี่โดนปราบเรียบเลยครับมาจากไอทีมสุรินทร์เนี่ยแล้วก็ไอสโมสรเอ่อสุรินทร์ ซิตี้นี่ก็ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่อันดับสี่ของเอ่อไทยลีกสามโซนตะวันออกเฉียงเหนือซึ่ง มีคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบห้า เล่นไปแล้ว สิบสาม ครั้ง เล่น สิบสาม ครั้งชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ครั้ง ยิง ยี่สิบห้า ลูกแต่เวลาเสียเสียที สิบหก ลูกนะครับ ขณะที่เราเองเนี่ย เราอ่ะอยู่อันดับ หก มี สิบเก้า แต้ม อ่า แล้วก็แข่งไป สิบสาม เท่ากัน ชนะ ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สี่ เรายิงได้ เออ สิบห้า ลูกมั้ง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เสียไป สิบ กว่าลูก สิบสอง หรือ สิบสาม ลูกเนี่ยจำไม่ได้ เอา เอาว่า พอไปดูไอ้เกมของไอ้ ไอ้สุรินทร์ ซิตี้เนี่ย ก็เลยแบบเบาใจตรงที่ว่า เขาเล่นคล้ายๆเรานะครับ ระบบที่เขาเล่นก็คล้ายเรา แล้วก็เป็นบอลที่ใช้จังหวะฉาบฉวย แล้วก็รอโต้กลับ ถึงแม้เขาจะเล่นในบ้านกับนครราชสีมานะครับ เขาก็ยังเล่นแบบ ต่อบอลต่อบอลพยายามจะบิ้วเกมจากข้างข้างหลังตั้งแต่ประตูมาเลย แล้วก็ขึ้นมาเขาเล่นแบบเดียวกับเรานี่ ถามว่าถ้าเล่นแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆเฉยๆอย่างนี้แล้วก็มาใช้แรงหักโหมอะไรกับเราเราก็จะสบายครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมยังเชื่อว่าสโมสรเนี่ยแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชเนี่ยจะคงจะต้อง rotation นักเตะ เพราะอย่างแมตช์ที่เราเล่นกับเทโรเราเอาเบอร์สี่ไปยืนกลางรับตัวเดียวใช่ไหมพอแมตช์เล่นกับนครปฐมเราเอาเบอร์หกไปยืนกลางรับตัวเดียวครับ เพราะต้องโร rotation นักเตะไว้เออเพียงแต่ว่ายืนตัวหลักก็ยังมีศิวกรยังมีเศรษฐสิทธิ์ซึ่งก็เศรษฐสิทธิ์กับศิวกรนี่ก็จะดูว่าพอถึงเวลาจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยเหลือยี่สิบนาทีสุดท้ายก็จะเปลี่ยนเราออกแต่ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่เพราะเป็นเกมเกมไปอย่างเกมล่าสุดกับนครปฐมก็ไม่กล้าเอาศิวกรออกครับเพราะว่าถ้าเอาศิวกรออกไปเกมรุกก็หมดหมดหมดความหมายเลยครับพอศิวกรออกอ่าขณะที่เศรษฐสิทธิ์ออกไปก็ยังเล่นได้อยู่อ๋อวันนี้ ตัวสำรองที่ลงมาทดแทนในตำแหน่งต่อตำแหน่งที่บุกไปชนะนครปฐมก็ยังถือว่าเล่นได้เล่นได้ดีกว่าวันที่เตะกับเทโรนะครับแล้วก็ ย้อนผมขอย้อนกลับมาอีกทีที่ไอสุรินทร์ ซิตี้ ถ้าเทียบฟอร์มสุรินทร์ ซิตี้กับทีมบ้านค่ายยูไนเต็ดที่เราชนะมานะ หนึ่งศูนย์ นะที่บ้านเขานะ กับ พัทยาซิตี้ที่เรามาเตะบ้านเราแล้วเราก็ชนะเขานะนะไอ้ห้าประตูต่อสองถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ามาเทียบที่ระดับ ที สาม เท่ากัน นะ ผมสังเกตเห็นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า speed บอลของสุรินทร์ ซิตี้เนี่ย ยังไม่เร็วเท่ากับบ้านค่ายกับพัทยาซิตี้ซึ่งเออตรงนี้ก็เลยทำให้ผมรู้สึกสบายใจหน่อยก็คือไม่ไม่ไม่กังวลอะไรมากเพราะว่า ลักษณะการเข้าทำของเขาก็คือหวังแต่ พึ่งกองหน้าเบอร์เบอร์สิบเอ็ดตัวเดียวมั้งที่ดูแล้วจะเหมือนเป็นกองกลางตัวรุกหรืออะไรที่เขาค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยนอกนั้นก็ ธรรมดาครับตอนเนี้ย ผลจะแพ้ชนะตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเลย ถ้าดูทรงบอลนี้เลยนะขึ้นอยู่กับทีมเราล้วนๆว่าจะทำได้กี่ประตู แล้วทำยังไงก็คือชนะยังไงให้ประทับใจคนดูและชนะยังไงไม่ต้องให้เจ็บตัวครับ มันขึ้นอยู่กับนักเตะเราเลยครับและการ rotation นักเตะเที่ยวนี้ก็คืออยากจะให้ให้ให้สโมสรเนี่ยลองพิจารณาดูว่าเราจะทำไงเพราะว่ายังมีเกณฑ์ในวันพอพอยี่สิบปุ๊บยี่สิบสี่ก็บินมาเตะบ้านเราอีกนะ เจอกับประจวบแล้ววันที่ยี่สิบแปดบินลงไป ที่กรุงเทพอีกไปเตะกับ บี จี อ่ะฉะนั้นฉะนั้น การ rotation นักเตะสำคัญมากนะนาทีนี้ต้องให้ความสำคัญนะเพราะเรา เรา เอาตรงๆนะมาตรฐานความฟิตของทีมเรายังไม่ถึงครับดังนั้นถ้าไม่ rotation นักเตะหรือว่า เพื่อนบอกเอ้ยคนนั้นก็เล่นเดียวออกทำไมคนนี้ก็เล่นเดียวออกมาทำไมไม่ให้ยืนยาวมันมันไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้เพราะนักเตะจะบาดเจ็บกันหมดดังนั้นก็เลยจำเป็นนะครับบางตำแหน่งจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วก็อะไรนั่นก็สุดท้ายถ้าจบลงด้วยชัยชนะก็คือเราเราต้อง เอาแบบที่ผมเคยชอบพูดนะครับคือ เน้นผลการแข่งขันให้ชนะไว้ก่อนเสมอไม่ก็ชนะแล้วก็ไม่ต้องแพ้แต่ว่าบอลรายการ เอฟ เอ คัพเนี่ยมันต้องชนะอย่างเดียวฉะนั้นผมก็ยังหวังว่าผู้เล่นของเราเนี่ย จะมีสมาธิแล้วก็มีสติกับเกมให้มากกว่าสองแมตช์ที่ผ่านมากับแมตช์นครปฐมนี่ก็ยังไม่ค่อยมีสมาธินะครับโดยเฉพาะแนวแนวรับเรายังเสียประตูอยู่กลายเป็นว่าช่วงนี้เราแนวรับเราเนี่ย เริ่มจูนดีขึ้นนะครับหลังยืนสี่ไอตัวเจ้าเบอร์ห้าแดนิส เออนี่ผมถือว่าเล่นเล่นได้แล้วนะครับแล้วก็ไอเจ้าลูกครึ่งเอ่อเบอร์ยี่สิบเอ็ดไอปาโคลีไอ ชื่ออะไรนะไอ้มาร์คบาลลี่อะไรนะ มาร์คเออนั่นน่ะตัวเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็เล่นได้แล้วนะครับเล่นได้สุริยานี่ก็ยังยังยืนดีอยู่ครับแต่บรรพกิจบรรพกิจนี่ถ้าไม่เสียลูกจังหวะเกี่ยวแบบอ่าเข้าพรวดพลาดอะไรงั้นนะโดยรวมก็ยังถือว่าใช้ได้นะแต่ทีนี้ อ่าเบอร์สองเนี่ยบรรพกิจนี่ก็ก็ ต้องต้องเน้นที่สมาธินิดนึงเพราะว่าตำแหน่งเขาจริงๆเนี่ยมันตำตำแหน่งที่เรายืนกันสี่ สี่ สองเนี่ยโดยโดยปกติธรรมชาติเนี่ยบรรพกิจเขายืนเซนเตอร์แต่วันนี้เราทางออกมาเพราะเราจะเอาหลังสี่ตัวที่ตัวใหญ่ๆแล้วเราจะเน้นเรื่องบอลโด่งไงเวลาเจอกับทีมเล็กๆหรือว่าป้องกันลูกที่เราเสียประตูจากบอลโด่งบ่อยๆอ่ะ ถ้าสี่คนเนี้ย เขายืนกันได้แล้วยืนกันดีนะ นึกภาพนะ แล้วก็ คอยประสานแล้วก็สอดรับกันเนี่ยโดยเฉพาะการเช็คล้ำหน้าได้อะไรเนี่ยนะมันก็มันก็จะเป็นผลดีกับเราเพราะว่าทีมนี้ชุดนี้ของเราก็ไม่ได้ลอยสูงอะไรฉะนั้นก็ลงเราก็ตัดปัญหาเรื่องที่ว่ากลัวเขาจะตัดตัดหลังแบ็คหรือว่าจ่ายตามช่องแล้วทะลุออกมาแล้วกลายเป็นว่าหลังเราโล่งๆแล้วโดนยิงอ่าไม่น่าจะมีเพราะว่าหลังเราไม่ได้ลอยสูงอะไรอย่างนั้นอันนี้ก็มาดูว่าริมเส้นสองข้างที่เป็นเศรษฐศิษย์กับมนตรีเนี่ยจะได้ลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศิษย์ออกหรือมนตรีออกแล้วสองตัวที่ลงมาจะเป็นอัครวินอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อัครวิน ไอตัวเบอร์แปดเบอร์แปดเฮ้ยลืมชื่อไปเฉยเลยอะ ที่ลงมาแทนเสียสิทธิ์อันนั้นเขาเล่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเล่นริมเส้นก็ได้เล่นตำแหน่งริมเส้นปีกซ้ายก็ได้เล่นแบ็กซ้ายก็ได้อ่าถือว่าสานุการสงการถิ่นจอมก็ถือว่าใช้ได้ฉะนั้น เกมวันนี้ก็ฝากถึงนักเตะเลยนะครับเหมือนเดิม ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูสิ่งสำคัญที่สุดต้องชนะครับ สิ่งที่สโมสรเรายังขาดไปเนี่ยที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือการสร้างแรงจูงใจให้นักเตะ สโมสรและทีมงานนะครับลอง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  ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะทำยังไงให้นักเตะดาวรุ่งผมผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าอย่าปั้นดาวรุ่งนะครับ ในพื้นที่ในบางสนามในบางโอกาสเนี่ยเหมาะมากเลยครับที่จะเอาดาวรุ่งลงไปเล่น ให้เขาไปหาประสบการณ์จริงจะสิบนาทีสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็ได้ถึงแม้เกมนั้นเราจะแพ้ไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถเอาเขาลงไปเพื่อไปสัมผัสกับเป็นสัมผัสกับบรรยากาศแล้วสร้างแรงจูงใจให้เขาเนี่ยจะ มีสมาธิแล้วก็มีจิตใจฮึกเหิมมีแบบ ความทะเยอทะยานในการเล่นได้เนี่ยมันจะเจ๋งมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักเตะตัวสำรองหรืออะคาเดมี่ที่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยแล้วพอเจอเกมแรกหรือเกมอะไรในบ้านเนี่ยจะมีแรงกดดันมหาศาลจากกองเชียร์ทั้งทั้งที่คนไปเชียร์เขาอะไรครับแต่เขาก็กดดันตัวเอง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะ ขจัด ความกลัวของเขาก็เหมือน panic อะครับถ้าเขากลัวในเกมเกมหนึ่งแล้วต่อไปก็เขาจะกลัวเกมลักษณะนั้นไปตลอดพอกลัวเกมลักษณะนั้นตลอด ไม่มีทางเลยครับที่เขาจะพัฒนาฝีเท้าได้ขึ้นนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นตัวที่ อะคาเดมี่เราลงไปเล่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้ มันเป็น มันเป็นอะไรกันน่ะคือไอ้ที่ตัวประธานท่านชอบพูดเรียกว่า comfort zone comfort zone ก็คือเล่น safety ตัวเองไว้ก่อนโดยที่ไม่กล้าทำอะไรทั้งๆที่พื้นที่นั้นยังไม่มีใครมากดดันเนี่ยมัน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 น่าเสียดายครับเอาบอลทะลวงไปข้างหน้าแล้วมองแล้ว ฝึกเปิดบอลฝึกอะไรให้ได้ดีกว่าครับเล่นแล้วอาศัยความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยลองแหกลองแหวกดูนะกล้าได้กล้าเสียนิดนึงนะถ้าถ้าถ้าตัวสำรองได้ยินผมพูดนะถ้าได้ยินนะถ้ากล้าเล่นอย่างเงี้ยผมว่า ยังยังสนุกอะ ดีกว่าอ่าถ้าเล่นแล้วปุ๊บเพื่อนบอกว่าง่วงนอน อันนี้ไม่ได้เลยนะครับเล่นกับแมตช์เทโลนี่ต้องยอมรับว่าง่วงนอนแมตช์กับ นครปฐมก็ง่วงนิดๆแต่ก็ยังดีที่จบด้วยชัยชนะผมก็ยัง happy อยู่อ่ะ แต่นี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับส่งกำลังใจไปเชียร์ด้วยนะครับก็รอดูกันหน้าจอทีวีอะไรแล้วก็เขามี เสียตังค์ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้แล้วแต่ดูฟรีก็ได้แล้วแต่นะคือผมก็เลือกเอาตามสะดวกของทุกท่านแหละครับแล้วก็วันเวลาเนี่ยวันที่ยี่สิบวันพุธที่ยี่สิบแน่นอนแต่เวลาเนี่ยให้ไปดูที่หน้าเพจสโมสรเอานะครับรักนะครับ นัดเนี้ยผมมั่นใจเลยครับเพื่อนๆครับ ว่าเราจะผ่านสุรินทร์ ซิตี้ไปได้ สุรินทร์ ซิตี้ก็คงไม่สร้างปาฏิหาริย์แบบที่โรงเรียน <laughs> บราซิลทำได้แน่นอนครับ ชัยชนะเป็นของเราครับ เราจะก้าวไปต่อ เพราะว่าเราต้องการแชมป์ เอฟ เอ คัพครับ